สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเนาะ มื้อนี้กะมีคนเอาหลานกะสิมาอ่าปลูกบอนค่ะ มาเปลี่ยนกระถางบอน มาเปลี่ยนกระถางบอนด้วย ได้บอนมาใหม่ สีมันบ่งาม เพิ่นปลูกไว้สีบ่งาม ก็เลยสิใช้สูตรของสูตรของแม่กำนันเอง สูตรนี้สิเฮ็ดให้บอนสีงามแข็งแรงและก็สีสวยค่ะ มาเบิ่งกันได้เด้อค่ะว่าส่วนผสมสูตรนี้สิมีหยังแหน่ นี่ค่ะ ผสม ส่วนผสม เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะ ส่วนผสมก็สิมี อ่า ก็สิมีไอ้บักพร้าวสับ เปลือกบักพร้าวสับเนาะ แล้วก็ดินปลูก ดินร่วนซุยดินปลูกเฮาธรรมดานี่แหละ แล้วก็ส่วนสำคัญส่วนนี้ก็คืออันนี้ค่ะ ที่เป็นก้อนๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ ที่เป็นก้อนๆแบบนี้ก็คือขี้อ้อย ขี้หม้อกอง ขี้หม้อกอง ที่เวลาเขาหีบอ้อยตามโรงงานแล้วเขาก็จะเอารถไปไปรองเอาได้เลย อันนี้ก็คือขี้หม้อกองสดๆ ที่มันเป็นก้อนๆแบบนี้ก็คือมันเอามาเทไว้แล้วก็มันมันถูกแดดแล้วมันก็แข็งตัว แต่พอมันโดนน้ำแล้วมันก็จะละลายร่วนซุย ปรับปรุงดินได้ดีมากเลยนะสำหรับขี้หม้อกองนี่ ดินบ้านผู้ใดเป็นดินดินเขาเอิ้นถ้าภาษาอีสานก็เป็นดินดานดินที่บ่มีคุณภาพ ก็ใส่ขี้หม้อกองนี่ไปปรับปรุงดิน ไปปรับปรุงดินได้เลย รับรองว่า ดินจะกลับมามีคุณภาพร่วนซุยงาม ปลูกอะไรก็งามนะคะ อันนี้ก็คือ บอนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สีมันจะซีดๆ มันจะไม่สวย มันจะไม่สวย เดี๋ยวเรามาโปะเปลี่ยนใหม่ นี่ เปลี่ยนใส่กระถางสวยๆเลย <coughs> นะ ใส่กระถางงามๆโลดนะสำหรับบอน แล้วก็จะเอาลอง เอาเปลือกมะพร้าวนี่ลองก้นกันไปก่อน ดินใส่กระถางเลย ได้ดินที่งาม ได้ดินที่สวยแล้ว แถมยังได้กระถางที่งามอีกต่างหาก อ่ะ อันนี้เป็นก้อนๆใส่ไป เดี๋ยวพอมันโดนน้ำสักสักพักมันก็จะ มันก็จะร่วนซุย มันก็จะงาม สูตรนี้เด้อค่ะ รับรองว่างาม แข็งแรง สีสวย งามเร็วนะคะ อันนี้ก็จะแกะออกเลย เพราะมัน ขุดออกเลย ค่อยๆขุด ค่อยๆขุด ขุดหัวออกเลยสำหรับบอน อืม เดี๋ยวเราก็จะจัดให้สวยงามก่อน ต้นไงก็โมนี่แหละไว้กลาง ไว้ตรงกลาง โอเค เราจะเอาต้นนี้ไว้ตรงกลาง บ่แบ่งหรอกค่ะเฮ็ดให้มันเป็นพุ่ม เฮ็ดให้เป็นพุ่มสวย ทำให้เป็นพุ่มสวยๆเลย เขาก็จะมีหัว ก็จะมีหัว เราก็มาทำเป็นพุ่มให้สวยเลย นะคะ จับเป็นพุ่มเลย เห็นบ่คะอันนี้ดินมันแน่น ดินเพิ่นมันแน่น ดินแน่น บอนก็จะบ่ค่อยขึ้น นะคะ ต้องทำดินให้เป็นร่วน ร่วนๆหน่อย เราจะมาจัดพุ่มกัน จัดพุ่มให้สวยๆเลย เราก็สามารถเอาดินนี้น่ะ เอาขี้มะกองมาปรับได้ ให้ดีเหมือนเดิม ก็ได้ดีเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ ขึ้นค่ะ มันขึ้นบ่ได้บอนเนาะมันแน่น บอนมันแน่น อ่ะ ขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยว ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่ ใส่ดินไปเลย จะได้สวยๆ ค่อยๆใส่ นะคะ อืม สวยหรือยังเนาะ จัดพุ่มสวยๆไปเลย อีกสัก อืม กดกดนิดหน่อย คมคม อืม สวยแล้ว รดน้ำ เรียบร้อยค่ะ บ่เกิน บ่เกินหนึ่งอาทิตย์ ก็จะสวย สีสันก็จะสดขึ้นมา อันนี้มันสีซีดๆนะคะ ถ้า ถ้าชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กำนันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แม่กำนันสตอรี่ก็สวัสดีค่ะ